อันนี้
แม่ครัวจะทำอะไรครับเฮ็ดหยังแม่ครัว
กำลั <coughs> ง จะก้อยมะหอย <laughs> ก้อยหอย
เออ
หอยไอ้
ครับ
อย่างหอยเชอรี่ เพิ่นแกะมาให้แล้วสิก้อยล้างดีๆก่อน สิก้อย มือนี่ละมันจังแม่นไทบ้านแท้ๆ <laughs> คันบ่แม่นมือคันบ่เอามือเฮ็ดมันก็บ่ได้กินเด้อค่ะเด้อ ต้องใช้มือเฮ็ดทุกอย่าง <coughs>
ครับ เป็นเมนูก้อยบักหอยนะครับ
ก้อยมาหอยเชอรี่ อันก่อนมันตอนใหญ่ มันจิบ่อร่อย ตอนใหญ่มันจิหย่ำยาก ตอนน้อยๆ กินหอยบำรุงหอย
ครับ ยายนี้ก็เตรียมบักหอยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอเอาเครื่องปรุงมาปรุงนะครับสำหรับก้อยบักหอย หลังจากที่เราได้เตรียมหอยเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมนะครับ ผักชีฝรั่งต้นหอมนะครับ
ข่อยมีหน้าที่เฮ็ดเจ้าเป็นผู้สัมผัส
ซอยเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไปรอดูว่ายายนี้จะผสมส่วนผสมยังไงนะครับเอาไปแล้วครับ
เป็นข้าวอะบักหอยเนี่ยเนาะ เอิ้นบ่ได้ยินติว่ายายเนี่ย
ขึ้นไปรอชั้นสองเลย
มานี่มาพากก้อยบักหอยดูเนี่ย
เราเห็นได้แล้ว
ก้อยบักหอยก้อยมะหอย กร้อยมาร่อย ก้อยมักหน่อยก้อยมักหน่อย
มันอันนี้ดอกมันทาแป้งหน้าขาวเราวันนี้มันก็เลยเป็น
นี่น้ำปลาร้าหยอดจักหน่อย
ไปกันไปแล้วแม่เป็นนาง มันปะแป้งมันนี่
ไปยัง
หัวแน่นบ่ล่ะ
ใจซิมตี
นะ ก้อย
ผมซิมมาแล้วเลยค่ะซิมก้อยบักหอยค่ะ
ครับน้าน้อยมาแล้วนะครับ มาซิมก้อยบักหอยฝีมือย้ายนี้นะครับเมื่อไหร่ครับ
โอ้ยกระแทบทั้งหมด
ก้อยมาหอย อันนี้หอมกับ สะระแหน่เด้อค่ะเด้อ มันจังบ่ขาว ตัดขาว
ว่าน้ำลายไหล
เนี่ยเบิ่งรูปมันรูปเนี่ยมันใส่แว่นตาไงวันนี้พอมันซูมแบบนั้นมันเลยเป็นแบบนั้น
ก็น้ำลายออก
ลวกอยู่บนนะ
บ่ลวกอะ เขาก็ว่าลวกแล้วนะ คอยล้างจากก็จากน้ำ ก็ลวกอีกดอก
ใหญ่มาอยู่สาขากับบักนี่อีกแล้ว
ผู้ใด
มันหน้าเมียวเนี่ย
ราคากับใคร
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับก้อยบักหอยครับเราไปพบการกินกันเลยนะครับ